ในสมัยพระเจ้ามังรายมหาราช ฝางเป็นหัวเมืองตอนเหนือของล้านนา มีความเจริญอายุนับพันปี ในสมัยรัตนโกสินทร์ ฝางเคยเป็นอำเภอในจังหวัดเชียงราย แต่ภายหลังโอนมาขึ้นกับจังหวัดเชียงใหม่ เพราะระยะทางในการติดต่อราชการกับเชียงใหม่ ใกล้กว่าเดินทางไปเชียงรายเมืองฝางอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้ รัฐบาลสยามเคยให้สัมปทานป่าไม้ แก่บริษัทต่างชาติ มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ฝางจึงเป็นแหล่งทำไม้สำคัญแห่งหนึ่ง โดยเฉพาะไม้สักที่ถูกตัดล่องเป็นแพไปตามแม่น้ำปิง และลำเลียงไปยังแม่น้ำเจ้าพระยา สู่โรงเลื่อยแปรรูปที่ส่งออกไปยังต่างประเทศ โดยเฉพาะในแถบยุโรป ซึ่งไม่มีไม้สักเหมือนในพม่า ไทย และลาวได้ ภาพถ่ายชุดนี้ พาย้อนไปชมวิถีชีวิตผู้คนชนเผ่าต่างๆ ในพื้นที่เมืองฝาง ซึ่งมีชายแดนติดเขตรัฐฉานประเทศพม่า ในช่วงรอยต่อปลายรัชสมัยรัชกาลที่เจ็ด และต้นรัชกาลที่แปด